จังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดที่มีประเพณีอันงดงามและมหัศจรรย์ที่สุดในโลก ท่ามกลางวิถีชีวิตที่หลากหลายวัฒนธรรม และยังคงดำเนินบนวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายที่จะขับเคลื่อนให้เป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ หรือ Land of Organic เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งในด้านคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้านเศรษฐกิจ และการสร้างสมดุลทางธรรมชาติไปพร้อมๆกัน
เพราะมันเป็นระบบแก้มลิง เราจะเอาน้ำไว้บนเอาพื้นที่การเกษตรไว้ล่าง ดังนั้นในหลักการแนวทาง เกษตรพอเพียงเนี่ยใช้หลักธรรมชาติเป็นสิ่งสมดุล เพื่อจะให้มันอยู่ได้น้ำตัวนี้ก็มาเก็บไปตรงนี้พอเก็บนี่เสร็จ ก็เอาคืนมานี่ พอเต็มนี่ก็เอากลับมานี่ มันก็หมุนเวียนกันอยู่
วันนี้คุณสุริยาหงลอยวงศ์ปราชญ์เพื่อความมั่นคงและปราชญ์หมอดินอาสาที่ได้นำหลักคิดของเกษตรทฤษฎีใหม่และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องดินและการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ทั้ง37ไร่เขาทำได้อย่างไรตามมาเลยค่ะ
ข้างบนนะ การชะล้างที่เราไม่รู้ว่าเขาจะใช้สารเคมีอะไร ที่ไหลลงมาหาเราเนี่ย ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเราจึง ทำระบบน้ำที่ให้มันผ่านไปก่อนที่สองเราจะไม่ใช้ ลักษณะแบบโดยตรง เราจะใช้แบบระบบแนวกันชน และสุดท้ายเราทำระบบแบบการรักน้ำล้นก็ออกไปอยู่นี่เราจะปลูกพืชอยู่สี่ระดับเลยนะระดับหนึ่งคือพืชรายวันที่เรามีกินอยู่ทุกวัน
ใต้ดิน ขายได้
ลำดับที่สองก็คือปลูกพืช รายเดือนรายสัปดาห์ ก็เป็นพวกมะละกอพวกมะนาวพวกพริกพวกเขือ อันที่สามเราก็จะปลูกพืชรายปี รายปีก็คือถือฤดูกาล ต้องออกทุกเดือน
ด้วย
แต่ละเดือน12เดือนต้องมีพืช มีกินอยู่ตลอด
อย่าง
อันสุดท้ายอันที่สี่ก็คือพืชพวกมั่นคง
ทำอะไร
พวกไม้พวกมั่นคงพวกนี้ก็คือไม้ที่เราไว้ใช้สอยไว้ทำที่อยู่อาศัยเขาเรียกว่าปลูก3ประโยชน์4คือรักษาระบบนิเวศรักษาความชื้น
อย่างต้นแดงอย่างนี้เขาเอาไว้ทำเสา ไม้
รักษาอากาศและรักษาสิ่งแวดล้อม
ของสุริยาหงส์ลอยวงที่เป็นพื้นที่3-4 ไร่เขาจะมีจุดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารจัดการน้ำเอาตรงๆคือการบริหารจัดการน้ำไม่ว่าจะเป็นท่วมหรือแล้งเนี่ยจะไม่กระทบต่อผล ของเขาแล้วเขาเรียนรู้ทำจริงซึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรได้มาร่วมกับเขาเนี่ยตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบันนะครับแต่ก่อนอาจจะเป็นพื้นที่ ที่สภาพดินไม่ดีแต่เขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงได้
รันเวย์ณบ้านม่วงกาซัง อำเภอเลิงนกทา กำลังจัดแสดงแฟชั่นโชว์ผลงานจากผ้าฝ้ายมัดหมี่ และผ้าขาวม้าลายตาม่อง เอกลักษณ์ประจำถิ่น ฝีมือการทอของกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านม่วงกาซัง ไปทำความรู้จักและชื่นชมผลงานของพวกเขากันค่ะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือผ้าขาวม้าลายตาม่อง เป็นลายประจำถิ่นอันแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาวบ้านม่วงกาซังดังนั้นทางกลุ่มจึงมีแนวคิดในการทำอย่างไรเพื่อปกป้องลวดลายนี้ ซึ่งเป็นทรัพย์สินทางภูมิปัญญาของชุมชนเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน
ลายเฉพาะกลุ่มค่ะก็มีลายตาทอนะคะค่ะ มีลายตาทอกะกี้เฮาก็เฮ็ดลายตาโลลายตาโลลายใหญ่นะคะ บัดนี้ก็มาดัดแปลงเป็นลายน้อยเฮาเฮ็ดมาใหม่เฮ็ด ปกติมันก็สองสีเฮาก็เฮ็ดสามสีสี่สีขึ้นมาจังซี่นะคะกะกี้บ่มีย้อย เชิงมันนะคะย้อยมัน เฮาก็มาผันเป็นย้อยมันให้มันงามจาก ผ้าแพรขาวม้าแล้วก็เฮาก็มาเป็นผ้าพันคอ ผ้าสบายค่ะ สีอันนี้แน่ก็มาเฮ็ดผ้ามันมีนะคะคิดอยากเอาไปเฮ็ดอยู่ค่ะเพราะว่าเขาจะสิบ่ได้มาเลียนแบบเฮาเนาะ ก็คือไผอยากได้ลายนี่ก็ต้องมาบ้านม่วงกระสังมากลุ่มนี้จังซี่นะค่ะ
ที่นี่บ้านติ้ว หมู่ 4 ตำบลกุดน้ำใส อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ได้รับการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรือหมู่บ้านอพป.ให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการปฏิบัติงาน การประกอบอาชีพ รวมถึงการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
ชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ช่วยกันทำ
หมู่บ้านนี้มีปัญหาเกี่ยวกับ การลักลอบตัดไม้พยุงทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงกำหนดรูปแบบ นะครับ ฝึกก็คือเน้นเรื่องให้ชุมชนมีความสมัครสมานสามัคคีโดยใช้หลักธรรมหลักอภิหาริยธรรม7ประการนะครับอยู่ด้วยกันหลัก5ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหาร่วมรับผิดชอบและก็ร่วมตรวจสอบด้วยกันคำว่าชุมชนเข้มแข็งก็คือเกิดจากชุมชนหนึ่งไปสู่ชุมชนหนึ่งค่อยๆเข้มแข็งถ้าหมู่บ้านเข้มแข็งตำบลก็เข้มแข็งถ้าตำบลเข้มแข็งอำเภอจังหวัดและประเทศไทยก็จะเข้มแข็งนี่คือแนวทาง
ชาวบ้านกำลังขมักเขม้นทำบายสีสู่ขวัญ เพื่อแทนคำขอบคุณที่ทางกอรมนจังหวัดยโสธรได้ให้ความสำคัญกับพวกเขา และนี่คือหนึ่งในความสามัคคีที่เกิดขึ้น ผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่จะทำให้ทุกคนในชุมชนได้รู้จักกับคำว่าความสามัคคี ที่จะร่วมรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติของตนเอง พร้อมทั้งส่งต่อมรดกของแผ่นดินไปยังรุ่นสู่รุ่นต่อๆไป เพื่อให้เกิดความสุข มั่งคั่ง มั่นคงของประเทศชาติอย่างยั่งยืน กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374